สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่กับเกม War Thunder อีกเหมือนเคยนะครับ ครั้งนี้ก็จะพามาชมกับเครื่องบินจากจีกัมนะครับนั่นก็คือ JAGUAR IS นั่นเองนะครับผม เครื่องบินลำนี้นะครับก็เป็นเครื่องบินของประเทศอินเดียนะครับ <laughs> นี่ฮะก็หลังจากที่รถถังมาแล้วก็มาเครื่องบินกันบ้างนะครับผมโอเคเดี๋ยวเรามาดูสเปคกันหน่อยนะครับ เครื่องบินลำนี้นะครับก็เป็นเครื่องบินอีเวนต์ rank เจ็ดกันเลยนะครับ โดยจะมี battle rating อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับผม ติดปืนใหญ่แค่ลำกล้องเดียวนะครับ ในตัวเวอร์ชันนี้จะถอดออก หนึ่ง กระบอกนะครับ จะมีแค่กระบอกเดียว เป็นปืน สามสิบมิลลิเมตรนะครับ เอ ดี อี เอ็น Mark สี่ นะครับผม มีกระสุน หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดนะครับ แล้วก็ Counter Measure นะครับ จะมีพื้นฐานมาให้นะครับผม หกสิบ ลูกนะครับ มีนักบินหนึ่งนายนะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะฮะ top speed นะครับ มี max speed อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ที่เพดานบิน หนึ่งหมื่นหกร้อยหกสิบแปด เมตรนะครับ มีเพดานบินสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบหก เมตรนะครับ turn time สามสิบสองจุดสอง วินะครับ แล้วก็จะมีความเร็วในการไต่ระดับนะครับ จะอยู่ที่ เจ็ดสิบแปดจุดสอง เมตรต่อวินะครับ ระยะ take off แปดร้อยห้าสิบ เมตรนะครับ อันนี้ก็คือสเปคพื้นฐานสต็อกเลยนะ เรามาดูที่ X-ray กันหน่อยนะครับผม ก็ไม่มีเรดาร์นะ เครื่องบินไม่มีเรดาร์นะครับ ก็จากัวทั่วๆไปนะครับ เครื่องยนต์นะครับ ก็เป็นเครื่องยนต์ Rolls-Royce Turbo Mega Limited Adoer Mark แปดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นเครื่องยนต์เจ็ตสองเครื่องยนต์นะครับผม มีแรงผลักอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสี่สิบ กิโลกรัมฟอร์ชนะครับ Afterburner สามพันสี่ร้อยหกสิบ กิโลกรัมฟอร์ชนะครับผม ก็สองเครื่องยนต์ อันนี้เครื่องยนต์ตอนสต็อกนะ นักบินนะครับก็จะมีปืนนะครับ มี ซี ซี ไอ พี Rocket ก็จะมี ซี ซี ไอ พี นะครับ ระเบิดก็จะมีทั้ง ซี ซี ไอ พี ซี ซี อาร์ พี นะครับ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ เป็นตัว เอ อาร์ ไอ หนึ่งแปดสองสองสาม นะครับ band จะอยู่ที่ E ถึง J นะครับ ระยะ ห้าสิบ กิโลนะครับผม ก็มีทั้ง Tagging มี ไอ อาร์ เอส ที Auto Tag นะครับ มี พี ไอ นะครับ แล้วก็มี Laser นะครับ มาดูที่ Modify กันหน่อยนะครับผม นี่ครับ ก็คุณก็สามารถอัปเกรดตัว chaff กับ flare เพิ่มได้นะครับผม มี Lightning Pod นะครับ เป็น Thermal ด้วยนะครับ Lightning Pod สอง นะครับ มี Thermal ค่อนข้างดีเลยนะครับ ตัวระเบิดไกด์จะอยู่ อ่า rank สี่เลยนะ เป็น Mark สิบแปด นะครับ ทับ อ่า Mark สิบสามทับสิบแปด นะครับผม มีระเบิด ห้าร้อยสี่สิบ ปอนด์ หนึ่งพัน ปอนด์นะครับ อืม อ่า นี่การติดตั้งนะครับ โอ้ Air to Air เดี๋ยวนะ Air to Air เหมือนจะไม่มีให้อัพนะครับ เหมือนจะไม่มีให้ modify ก็คือเริ่มต้นมาคุณได้เลย อืม ใช่ ไม่มี ไม่มีให้วิจัย Air to Air เหมือนจะเริ่มต้นมาจะได้ใช้งานได้เลยนะครับ เป็น อ่า Magic ทู นะครับผม สอง ลูกนะครับ ค่อนข้างดีนะ ตัวสเปค Magic ทู นะครับ มันก็จะเป็นตัว ไอ อาร์ นะครับผม ก็คือสามารถล็อกได้ทุกทิศเลยนะครับ เป็น all aspect นะครับ ระยะ สิบเอ็ด กิโลนะครับ จะล็อกได้ด้านท้ายนะครับผม ส่วน all aspect จะอยู่ที่ สามจุดสี่ศูนย์ กิโลเมตรนะครับ และมี ไอ อาร์ ซี ซี เอ็ม ด้วยนะครับผม ทนแรง G สูงสุด สามสิบห้า G กันเลยนะ อืม ใช้ได้นะครับผม สอง สอง ลูกนะครับ เขาจะติดอยู่บนปีกนะครับ ไม่ได้อยู่ด้านล่างนะ แต่จะอยู่ข้างบนเลยนะครับผม loadout อื่นๆก็นี่ครับ มีระเบิดล่มนะครับผม อ่า หนึ่งพัน ปอนด์นะครับ Mark สิบสาม แล้วก็จะมีระเบิดธรรมดานะครับผม หนึ่งพัน ปอนด์ธรรมดา แล้วก็ตัวระเบิด สองร้อย อ่า ห้าร้อยสี่สิบ นะครับ ห้าร้อยสี่สิบ ปอนด์ แปด ลูกนะครับ แล้วก็จะมีนี่ฮะ ระเบิดไกด์นะครับผม laser guide นะครับ Mark สิบสาม สาม ลูกนะครับ แล้วก็จะมีตัว อ่า rocket นะครับผม เป็น เอ็ม สองสี่เจ็ด เจ็ดสิบหก ลูก แล้วก็มี Type ยี่สิบสาม นะครับผม เจ็ดสิบสอง ลูกนะครับ เดี๋ยวเรามาลอง test กันหน่อยนะฮะ น้ำมันนะครับ ก็จะมีต่ำสุดก็คือ สิบสี่ นาที ยี่สิบ สามสิบ อ่า สี่สิบห้า แล้วก็ สี่สิบเก้า นะครับ อ่ะ นี่ฮะ นี่ครับ Air to Air เขาจะติดอยู่ข้างบนนะ อันนี้ก็คือ cockpit นะครับ สวยงาม น่าเสียดายที่เขาติดปืนกระบอกเดียวนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ นัด port ปล่อย chaff flare อยู่ด้านล่างนะครับ อาร์ ดับเบิลยู อาร์ ยังไม่ได้ทันสมัยขนาดที่จะระบุได้นะครับว่าอะไรกำลังล็อกเราอยู่นะครับผม แบบขึ้นเป็นยานพาหนะไปเลยนะครับ นี่ครับ Magic ทู วงอย่างใหญ่เลยครับ แถมมีตัวกัน flare ด้วยนะครับ ตัวกันเป้าลวง เจ๋งมาก ก็ไว้ใช้ป้องกันตัวใน ตอนเล่นโหมดรถถังนะครับ คือเครื่องบินมันเหมาะกับการ cast อยู่แล้วนะครับ จากัว มี Air to Air มาไว้ป้องกันตัวเป็น Magic ทู ก็ค่อนข้างดีเลยนะครับ สิบเอ็ดจุดศูนย์ นะครับ Penetrating ก็ดูดีอยู่นะ แถมยังมี thermal ด้วยนะครับผม ตอนแรกมันอยู่ สิบจุดสาม เองมั้งนะครับ ตอนตอนนี้ถูกปรับเรตติ้งขึ้นไปละ ถ้าอยู่ สิบจุดสาม นี่คือบอกได้เลยเครื่องบินนี่คือ อาร์ ไอ พี Magic ทู สอง ลูกคือแบบ ตึงๆอะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ JAGUAR IS นะครับผมเครื่องบิน อีกหนึ่งลำของประเทศอินเดียนะครับผม rate สิบเอ็ดจุดศูนย์ ก็ก็ได้อยู่นะครับ มีเอาเอาไปเล่น แคส อะไรพวกนี้ได้นะครับ มีตัวระเบิดไกด์นะครับสามลูกมาให้นะครับผม แล้วก็มี Magic ทู มาให้สองลูกนะครับผม โอเคอยู่นะ ก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรนะครับผม คิดว่าถ้าไปเล่นโหมดเครื่องบินก็น่าจะพอไหวอยู่มั้ง แต่อาจจะลำบากหน่อยตอน Air to Air หมด เพราะว่าปืนมันมีกระบอกเดียวนะครับผม หนึ่งร้อยห้าสิบ นัดเองนะฮะ แต่ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ ถ้าเรามาดูลำอื่นๆเนี่ยก็จากัวอื่นๆก็จะอยู่ที่ สิบจุดสาม กันทั้งนั้นนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็น Air to Air ก็จะเป็น เอ เอ็ม เก้า จี เป็น Magic หนึ่ง อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็หลักๆก็จะบรรทุก ระเบิดไปได้สองลูกนะครับ เป็นพวกระเบิดไกด์สองลูก นะครับผม pod ก็ส่วนใหญ่มักจะไม่มี thermal นะครับ แต่ลำของอินเดียจะมี thermal นะ ก็เดี๋ยวตัวเต็มมาอาจจะได้มาลองเล่นกันดูว่าจะไหวหรือไม่ไหวอะไรยังไงนะครับผม โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ JAGUAR IS นะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ ทางงานผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ